สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามชมกันมาตลอดทุกคลิปเลยค่ะ วันนี้กกอกนิวส์ก็นำข่าวล่าสุดมาแจ้งให้ท่านผู้ชมได้ฟังอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ สินค้าที่มาจ้างลุงพลให้เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ เป็นกาแฟยี่ห้อหนึ่งที่ว่าเป็นเจ้าแรกเลยที่มาติดต่อให้ลุงพลเป็นพรีเซนเตอร์ให้ หลังจากนั้นก็ทำงานร่วมกันมานะคะ แล้วก็เรื่องราวก็ผ่านไปมากมาย มาหาลุงพลอย่างมากคนนู้นก็มาหาคนนี้ก็มาหา ลุงพลก็เจอ เรื่องไม่รู้จักหยุดจักหย่อนนะคะ ความวัวไม่ทันหาย ความควายก็เข้ามาแทรกอีกแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชม ล่าสุดข่าววันนี้เองค่ะ เกี่ยวกับบริษัท ที่เป็นเจ้าของสินค้าที่ให้ลุงพลโฆษณานะคะ ก็ได้มาหาลุงพลมาถามว่าจะเอายังไงกันอีกคะ คือว่า จะเอายังไงก็ว่ามา ผู้บริหารมาดี้พีซนัดเคลียร์ลุงพลที่ละเมิดสัญญารับสินค้าซ้ำซ้อนค่ะ โดนกระหน่ำซัดยังต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับลุงพล นายชัยพลวิภาคนดังแห่งบ้านกกอก นอกจากจะเป็นข่าวโดนเข้าเครื่องจับเท็จ เพื่อคลี่คลายคดีการเสียชีวิตอย่างปริศนาของน้องชมพู่นะคะ หลังจากนั้นก็มีกรณีที่ติดเครื่องติดตามไว้ที่รถว่าเป็นฝีมือของใคร หรือว่าหมอปลามือปราบสัมภเวสี และอุบวิริยะก็ได้โบกมือลาจากลุงพลแล้ว บอกว่าทางใครทางมันนะคะ ใส่คอนเวิร์ตกันเรียบร้อยค่ะ ล่าสุดเมื่อคืนนี้ ทนายโนบิตะ ซึ่งรับทำคดีให้กับลุงพล เป็นที่ปรึกษาแล้วก็รับว่าความให้ด้วยค่ะ ก็ได้โบกมือลาไปอีกคนแล้วค่ะ เพราะว่า ไม่สามารถที่จะ ทำงานให้กับลุงพลได้ เนื่องจากว่าทนายบอกว่าเวลาแนะนำอะไรเนี่ยลุงพลไม่ค่อยเชื่อฟัง เพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถที่จะให้บริการลุงพลได้ แต่ ทนายก็จะ ทำเรื่อง เครื่องติดตามที่เรียกว่า จี พี เอส นั้นต่อไป เพื่อให้กระจ่าง ในสังคมว่า ใครเป็นผู้เอามาติด เพราะว่าทนายได้ตามไปถึงร้านที่ขายเครื่อง จี พี เอส นั้นแล้วว่าขายกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า แล้ว ถ้าเสร็จสิ้น เรื่องของผู้ เอาเครื่อง จี พี เอส มาวางเรียบร้อยทนายก็จะลาแล้วค่ะ คงมาตามกันต่ออีกครั้งนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณ และสวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เราจะได้เจอกันอีกเร็วๆนี้ พรุ่งนี้เองค่ะ อดใจรอนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย